เรามาดูเคล็ดลับคนจนเลี้ยงกุ้งกันนะครับเจ็ดสูตร ผมมิสเตอร์เกษตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ เมื่อไรที่เราเลี้ยงกุ้งแล้วเกิดความโลภ นั่นหมายความว่าความยุ่งยากเกิดขึ้นทันทีครับ เรามาดูเจ็ดสูตรของการเลี้ยงกุ้ง กันดีกว่า สูตรที่หนึ่งครับ คนจนเลี้ยงกุ้งขาวปนกุ้งก้ามกรามครับเขาเลี้ยงกันยังไง สูตรที่สองวิธีการจัดการน้ำในบ่อแบบธรรมชาติเขาทำกันอย่างไร สูตรที่สามการดูแลน้ำในระหว่างการเลี้ยง คนจนเขาทำกันอย่างไร สูตรที่สี่วิธีการลงกุ้งขาวปนกุ้งก้ามกรามเขาใช้สัดส่วนการลงแบบไหนและทำอย่างไร สูตรที่ห้าการให้อาหารกุ้งขาวปนก้ามกรามตามสูตรคนจน สูตรที่หกการเพิ่มอาหารโดยหลักการสมดุลตามธรรมชาติของการเลี้ยงกุ้งขาวปนก้ามกราม สูตรที่เจ็ดการพาเชี่ยนกุ้งออกไปเพื่อเร่งการโตในระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วัน นี่คือเจ็ดสูตรของการเลี้ยงกุ้งแบบคนจน ถ้าเกิดเราทำตัวจนนะครับเราจะไม่มีคำว่าจน ถ้าเกิดเราทำตัวรวย เราไม่มีคำว่ารวยครับ โอ้ my god เชื่อผม มิสเตอร์เกษตร